สวัสดีค่ะ พี่น้องนะคะผู้กำลังรับชมพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องอุ้มนะคะ กับทาง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องอุ้มมาซ้อม มาซ้อมน้องฟิล์มเห็นมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยอดบ่ได้ที่จะถ่ายคลิปเข้ามาถาม เห็นมานั่งอยู่ผู้เดียว เป็นจั่งใดน้อคิดอิหยังหลายหรือเปล่าซั้นเดะว่าสิเข้าไปถามจักหน่อย น้องฟิล์ม อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอิหยังอยู่น้อน้องฟิล์ม
กำลังซ้อมเพลง ซ้อมกลอนลำอยู่ค่ะพี่อุ้มค่ะ
อ๋อ ซ้อมกลอนลำ
แม่นค่ะ
เห็นแต่หลังเห็นนั่งอยู่ผู้เดียวนึกว่ามันคิดหลายอิหยังบ่ซั้นดอกเลยสิเข้ามาถามข่าว
<chuckles> หลบหลบมุม หลบมุมค่ะ ลี้ ลี้ซ้อม ลี้ซ้อม อัดซ้อมค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ลี้ซ้อม
พอดีเลย ถือโอกาสดีนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องฟิล์มแหน่จักหน่อยได้บ
เออได้ค่ะ ยิน่ดีมาก ๆ ค่ะพี่อุ้มค่ะ
โอเคครับ น้องฟิล์มชื่อในวงการนี่ชื่อหยังคะน้องฟิล์ม
ชื่อในวงการนะคะ ชื่อน้องฟิล์ม ศิริรัตน์นะคะ พี่อุ้มขา ชื่อน้องฟิล์ม ศิริรัตน์นะคะ ชื่อ ชื่อในวงการ คือน้องฟิล์ม ศิริรัตน์ค่ะ
น้องฟิล์มเป็นคนจังหวัดใดค่ะ ครอบครัวมีพี่น้องกี่คน แล้วก็เป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ
น้องฟิล์มเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้องขา ครอบครัวมีพี่น้องนี่ มีพี่ มีพี่สาว แล้วก็มีน้องสาวนะคะ แต่ว่าคนละพ่อคนละแม่ แต่ว่าหนูเป็นลูกสาวคนกลางค่ะ เป็นลูกสาวคนกลางค่ะ
น้องฟิล์มเรียนจบจากที่ไหนคะ
หนู น้องฟิล์มเรียนจบจากโรงเรียนใกล้บ้านค่ะ โรงเรียนใกล้บ้านนะคะ พี่น้องขา เรียนแบบโรงเรียนแถวบ้าน บ่ได้เรียนโรงเรียนไกลบ้าน เพราะว่าในฐานะทางบ้านก็ไม่ดีสักเท่าไรนะคะ พี่น้องคะ ก็ได้เรียนแถวแถวบ้านค่ะ
ค่ะ ก่อนมาเป็นหมอลำนะคะ น้องฟิล์มเฮ็ดหยังอยู่ค่ะตอนนั้น
ก่อนมาเป็นหมอลำ น้องฟิล์มขายของอยู่ที่บ้านนะคะ พี่น้องคะ ขายแบบของหน้าบ้าน ขายออนไลน์แหน่จั่งซี้ค่ะ พี่อุ้มค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้จุดเปลี่ยนเดะค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเข้าสู่วงการหมอลำหมู่ อา
จุดเปลี่ยนก็คือ มื้อนั้นหนูก็ หนูก็ขายของปกตินี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เห็นพ่อไลฟ์สด พ่อไลฟ์สดหนูก็ยืนร้องเพลง นั่งร้องเพลงตามประสาของหนูเป็นคนมักร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ ก็ร้องร้องไป
ค่ะ
บัดนี้มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับในไลฟ์สดนะคะ ถามว่าเสียงผู้ใด เอิ้นมาเข้าไลฟ์สดแหน่ มาร้องเพลงให้ฟังแหน่ ประมาณนี้ค่ะพี่อุ้มค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลย หนูก็เลยมาเข้ากล้องเข้าไลฟ์สดนำพ่อนะคะ
ค่ะ พอหลังจากที่เขาไลฟ์สดนำพ้อแล้วเกิดหยังขึ้นคะ
โอ้ ได้แบบกำลังใจพี่น้องในไลฟ์สด แฟนคลับในไลฟ์สดเพิ่นชมว่า เอ้า คือเสียงดีแท้ คือแบบมีพรสวรรค์แท้ แบบหนูก็ หนูก็ใจฟูแหมค่ะพี่น้องคะเนาะ หนูก็ดีใจแบบมีกำลังใจ ใจฟูแบบ
ค่ะ
ดีใจ <chuckles>
อา
ได้
พอเรามีกำลังใจจากตรงนั้น เราก็เลยกล้าที่สิเข้าวงการหมอลำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยพี่อุ้มรู้มาว่าพ่อเจ้าของก็คือเพิ่นก็อยู่ในวง
ใช่ค่ะ
วง อ่า หมอลำ อ่า เพชรลำเพลินอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ นั่นก็คือเป็นจุดเปลี่ยน ก็คือมาจากที่พ่อตั้งกล้องไลฟ์สด
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยเอิ้น
แม่น ค่ะ
อา พอเรามาเข้ากล้องปุ๊บเพิ่นก็เลยเชียร์มา
แม่นค่ะ
เราก็เลยมาเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นก็คือจุดเปลี่ยนนะคะ แล้วทีนี้เจ้าของน่ะเคยมีประสบการณ์การเป็นหมอลำหมู่มาก่อนบ่คะน้องฟีม
ประ ประสบการณ์การเป็นหมอลำหมู่หนูก็
หรือว่าประสบการณ์ร้องเพลง
เคย เคยมีประสบการณ์การร้องเพลงมาก่อนค่ะ หนูก็เคยรับงานอิสระ
ค่ะ
รับงานทั่วไปค่ะพี่อุ้มค่ะ
อย่างเช่น รถแห่
ใช่ค่ะ ประมาณ
ร้านอาหารจั่งซี้ก็ไปได้อยู่แม่นบ่คะ
ใช่ใช่ค่ะ มีเคยรับ
อ๋อ
งานร้องเพลงที่ร้านอาหาร รถแห่ แล้วก็คอนเสิร์ตต่าง ๆ ค่ะพี่อุ้มคะ
ค่ะ บัดทีนี้ถามถึงพอหลังจากที่เราเข้ามาอยู่ในเพชรลำเพลินค่ะ
ค่ะ
บทบาทหน้าที่ปีแรก ฤดูกาลแรกเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
อ๋อ ฤดู ฤดูกาลแรกของน้องฟิล์มนะคะ ก็คือปี คือได้เต้นนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสจาก แม่พร พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ ได้ร้องเพลง ได้จับไมค์ร้องเพลง แล้วก็ได้
ค่ะ
ออกฉากแสดงในลำเรื่องกับพี่ ๆ ศิลปินในทีมงานนะคะ แล้วก็ โอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะพี่น้องคะ ก็คือหนูบ่คิดว่าสิเกิดกับ เด็กน้อยผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คือได้รับโอกาสนะคะจากแม่พร
ค่ะ
แล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพิ่นทำเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตให้น้องฟิล์มนะคะ
ว้าว
ก็คือเพลงสาวหน้ารถแห่ค่ะ พี่อุ้มคะ
แล้วในส่วนของบทบาทหน้าที่ฤดูกาลนี้ค่ะน้องฟีม
ว้าว บทบาทฤดูกาลนี้นะคะ น้องฟิล์มก็ยังเต้นคือเก่าค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
ยังเต้น แล้วก็ได้ร้องคอนเสิร์ตหน้าเวที แล้วก็ บทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายความสามารถน้องฟิล์มมากก็คือ
ค่ะ
ได้รับบทบาทเป็นตัวแสดงตัวลำเรือ ตัวลำในลำเรื่องแก้วหน้าม้านะคะพี่น้องขา
รับบทเป็นอิหยังคะน้องฟีม
รับบทเป็นพระธิดาทัศมาลีนะคะเป็นพระคู่หมั้นของพระปิ่นทองค่ะ <chuckles>
โอ้ โอ้ ธิดาพระคุมันนะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอาจักหน่อย
จักหน่อยบ่ค่ะ
อาเราได้มาฮอดปานนี้แล้วเราต้องเอาให้ถึงที่สุดจักหน่อยค่ะน้องฟีมมา
<chuckles> อาเอา ขออนุญาตเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอแบบสด ๆเรียว
บ่มีแคน
ๆ ไปเลย <laughs> และยุคออนไลน์ซุมื้อนี้นั้นมีดีเนาะหลายอย่าง
<chuckles>
โทรศัพท์จับออกตั้ง เปิดฟังไว้ได้ซุแนว ภาพใสแจ๋วเสียงชัดก้อง หลายน้องใหม่ในวงการ เอ้อ เอ้อ ลาเพชรลำเพลินก็ดังกัน ให้รับชมแน่เด้อเจ้า ให้รับฟัง แน่เด้อท่าน
โอ
ประมาณนี้ค่ะ
้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดค่ะ อา พี่น้องคะมาฟังสด ๆ นะคะ วันที่ เก้า นี้ อ้าว สุดท้ายบัดนี้เจ้าของอยากฝากอิหยังฮอดพ่อ ๆ แม่ ๆ บ่ พี่น้อง เอฟ ซี เราค่ะ
น้องฟิล์มก็อยาก อยากฝากนะคะ อยากขอบคุณกำลังใจนะคะ พี่น้องคะ อยากขอบคุณกำลังใจ อยากขอบคุณทุก ๆ แรง support อยากขอบคุณทุก ๆ กำลังใจที่พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ ที่พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี support มาตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องคะ รู้สึกว่าอบอุ่นมาก รู้สึกแบบเป็นครอบครัวตัวเอง เหมือนแบบบ่ได้อยู่แบบต่างบ้านเลยนะคะพี่น้อง เหมือนแบบอยู่เป็นครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งกำลังใจส่งแรง support มาให้น้องฟิล์มนะคะ พี่อุ้มค่ะ แล้วก็ ว้าว วันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ พี่น้องคะ
ค่ะ
ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ มาให้กำลังใจน้องฟิล์ม แล้วก็พี่ ๆ ศิลปินในทีมงานเพชรลำเพลินนะคะ เก้า ตุลาคมนี้ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินปี สี่ นะคะ พี่น้องคะ ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ นะคะ แล้วก็พ่อ ๆ แม่ ๆ ที่มาหน้างานไม่ได้นะคะ เรามีบัตรกลุ่มปิดนะคะ
ค่ะ
ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนนนะคะ พี่น้องคะ สามารถทักไปได้ที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์ค่ะ พี่อุ้มค่ะ
แล้วช่องทางการติดตามค่ะน้องฟิล์ม
ช่องทางการติดตาม น้องฟิล์มขออนุญาตฝากนะคะ พี่ พี่น้องคะ
จ้ะ
ขออนุญาตฝาก เฟซบุ๊ก นะคะ พี่น้องคะ น้องฟิล์มศิริรัตน์นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ น้องฟิล์มเพชรลำเพลินนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆเข้าไปติดตามน้องฟิล์มแหน่เด้อค่ะ
อันนี้คือเป็นชื่อภาษาไทยใช่ไหมคะทั้งสองช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฝากพ่อๆแม่ๆติดตามให้กำลังใจน้องฟิล์มแหน่เด้อค่ะ <chuckles>
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มนะคะอ้าว
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณน้องฟิล์ม สิริรัตน์นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องผู้รับชมจนจบคลิปนำเด้อค่ะ พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ศิลปิน พวกเราปีที่สี่หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ
ใช่ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องฟิล์มว่าหน้าใสแสงเด้อพี่น้องอาจจะหน้ายากแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs>
เออ <laughs>